เฮ้ยมันมีตัวหนึ่งจะวิ่งใส่เองอะแจ้ซ้ายมือสองตัว
ใช่เหรอ
เอ่อทางพี่อะ
เจอเจอ มันได้รถแล้วเนี่ย
วิ่งลงไปหลุมข้างล่างแล้วเนี่ย
น้ำมันขึ้นรถ ตายตัวนึง
ไอ้ตรงนี้หน้ากูตัวหนึ่ง
ตายตัวขับรถตาย
สองตัว
ตาย
มีอีกตัวมีอีกตัวเนี่ยวิ่งชนวิ่งชกชกกับกูอยู่เนี่ย
ตัวหนึ่งนายชนชนนาย
มันวิ่งชกกับกูอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ลบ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 พี่เจ๋งลบ
หลบแล้วหลบแล้ว
ตายหมด
กูเอารถหนีกูเอารถหนี
ขับรถขับรถ
พี่ปูอยู่ไหน
ตายไปดิเชี่ย
อยู่ไหนอะแจ้
อยู่ป่าฟังเดิมนั่นแหละ
ตอนนี้พี่ปูอยู่ไหนอะ แล้วพี่ปู อ่า
ตายตัวหนึ่งบาเลต
งั้นไม่น่าใช่ผมละคนที่พี่เห็นอะ ถ้าพี่เห็นปั๊มอะเพราะผมวิ่งเข้าหลังบ้านไง
เฮ้ยพี่แชมป์มันอยู่หน้าผม ตาย เก็บปืนมันหน้าผม เจอเจอ ตายตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตัวหนึ่ง โอเคจีตาย
มีตัวเจ็บตัวนึงนะ
ตายตัวหนึ่ง
ไหน
อืมไม่มีอะไร
เฮ้ยมีตัววิ่งมาแล้วคุณ เจ็บเจ็บ
ไหนอะ
ตาย มาตัวหนึ่ง ตัวนี้มีปืนเจ็บเจ็บ ตาย
แอร์บาร์ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตายตัวหนึ่ง สุยฟงได้เนี่ยตัวเดียวเดียว
เอาดิเอาดิเอาดิ
บาเลตบาเลตบาเลต
มีบริใช้เลยเว้ย
ตาย เหลือตัวขับรถเหลือตัวขับรถ ตัวเดียว แต่เพื่อนมันอะอ้อมอยู่เจอเจอเจอ ตัวบาเลตตาย ตายสอง
สวย
เออแขนไก่นั่นตายไปเลยไปไปต้องไปตรงนั้นแล้ว
แย่กำลังวิ่งไป
แล้วกูจะขายยังไงอะ
กูคอยกล้องอยู่
ตายแล้วตอนนะ
สวยเพื่อนกูขายรถแป๊บนึง
กูจะตายแล้วเลือดกูเหลือสิบสี่เพื่อนกูเฮ้ยกูอยู่ เอ้ยเจอแล้ว
อยู่ตรงต้นไม้
ตายโซโลคิว
เองอยู่ข้าง
เหี้ยเนี่ยยิงไม่ได้
น้ำตาลมาแจ
ตาย เจอแล้ว ตายไข่ย้อย
เงียบดิ
หน้ามันเล็งอยู่หน้าคาบินน่ะเห็นปะ
ไม่เห็น ขาบินฟังไหน
หน้าแจ้หน้าแจ้เลยน่ะเออ
อ๋อเจอแล้ว ตายไปสอง ไอ้อยู่อยู่หมูสอบสายเจอเจอ
ไอ้ข้างบนนี่คือใครวะ
ตายหาแลนตายหาแลนตาย
เก่งป่ะข้างบนอ่ะข้างบนคาบินอ่ะใครสี่ตัว
พี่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 
ทำมุมนิ่งอยู่
ตายตัวหนึ่งส่วนหวนคืนสู่เวนะวานอน
สวย
เฮ้ยจะหมดแล้วไม่จะหมดแล้ว
ได้ปืนพี่มอสมีปืนปะ
ไม่มีไม่มี
มาที่ผมมาที่ผม
มาแล้ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าแล้วกูว่ากูเห็นคนวิ่งอยู่ฝั่งนู้นเฮ้ยแจ้แจ้เขาบนเดิน
มอส ฮะ ไอ้เหี้ยนี่อะไรวะ
บนเดินบนเดินได้ไงมันมาแล้ว
ตายมันตายพี่มอสมันตาย
เออสวย
ตายตัวนึง
ขอท่อไปเลย
เมื่อกี้เสียงปืนป่ะพี่โม
ใช่ใช่
ตายตัว ตายตัวนึง ตายตัวนึง
สวย
หมู